สวัสดีครับทุกคน ครับและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนมา ดู น้องๆของผมและเจ๊รวมทั้งครูแมน แล้วก็ผมด้วยนะครับ ปลูกผักบุ้งกัน ซึ่งจริงๆบ่อนี้เป็นบ่อใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยปลูก ผักบุ้งมาก่อนนะครับ แต่เคยปลูกนะครับหลายปีก่อนแต่ว่าก็หยุดมาหลายปี หรือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่ผมทำคลิปมาบ่อนี้เพิ่งจะปลูกใหม่ครั้งแรกเลยนะครับ หรือที่เรียกว่าใหม่แกะกล่องอะไรแบบนี้นะครับ ครับและบ่อนี้ก็จะมีเนื้อที่ 6 ไร่นะครับ ผมเองก็จะปลูกเพิ่มอีกหนึ่งบ่อนะครับสำหรับบ่อนี้ ก็ และเป็นบ่อใหม่นะครับ ครับและที่ผมถ่ายทำคลิปมาให้ดูนี้ก็ ปลูกเสร็จพอดีนะครับ ก็ตั้งแต่ที่ลงมือกันช่วงเช้าก็ประมาณชั่วโมงเดียวนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งจะว่างทำคลิปยาวให้ได้ชมกันครับ ก็จะมีผมเจ๊แล้วก็ครูแมนแล้วก็น้องๆผมอีก4คนนะครับ ช่วยกันปลูก ก็ทุกคนก็จะปลูกไปตามเชือกนะครับ ที่เห็นตรงเป็นแถวๆไม่คดไม่งออะไรแบบนี้ ก็จะปลูกไปตามเชือกนะครับ เชือกที่ปักไว้นะครับ ก็จะมีใบกล้วยหรือก้านกล้วยที่ผมปักไว้ช่วงเช้านะครับ เพื่อนๆหลายคนคงจะเห็นคลิป ก็จะปัก หัวปักท้ายวัดให้แถวตรงกันนะครับ แล้วก็จะขึงเชือก ยาวไปนะครับ แล้วก็ใช้เชือกดึงครับ แล้วเราก็จะวางและปลูกไปตามแถว ไปตามเชือกนะครับ เพื่อให้เป็นแถวค่อนข้างจะตรงนะครับ ก็วิธีการปลูกก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อความสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วการปลูกให้แถวตรงๆแบบนี้ก็จะง่ายต่อการจัดการในระยะยาวด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าจะมีเศษผงเศษขยะอะไรเขาก็จะลอยมาตามแถวของผักบุ้งนะครับ แล้วเราก็มาเก็บฟาด หรือเก็บทำความสะอาดอยู่ท้ายลมนะครับ ครับและบ่อนี้ก็ ผมเองก็ได้ย่ำนะครับ ย่ำไปเมื่อวานแล้วก็ปรับแปลงนาไปเมื่อวานตามคลิปเลยนะครับ และหลังจากที่ปรับแปลงนาเสร็จก็จะชักร่องน้ำตามที่เห็นในภาพนะครับ และผมก็ได้เปิดน้ำทิ้งเมื่อคืนนี้นะครับ และเช้าขึ้นมาก็มาวัดแถวว่าทั้งหมดได้กี่แถวนะครับ ก็จะเป็นแถวยาวๆนะครับ แถวค่อนข้างยาว 16 แถวบ่อนี้นะครับ ได้ทั้งหมด 16 แถว ก็จะใช้ท่อนพันธุ์ประมาณ 10,000 ท่อนพันธุ์นะครับ ก็ตัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็วันนี้ผมก็ขอทำคลิปมาฝากเพื่อนๆนะครับ และการปลูกครั้งนี้ก็ ท่อนพันธุ์ก็จะปลูกสดเลยครับ ก็ตัดเมื่อวานแล้วก็ปลูกวันนี้ ครับ ก็น้อยครั้งนะครับที่ผมจะใช้วิธีนี้นะครับปลูกตัดพันธุ์เสร็จแล้วก็ปลูกเลยน้อยครั้งที่ผมจะใช้วิธีนี้ ส่วนมากแล้วผมจะใช้บ่มเก็บไว้สักประมาณ 10 วันนะครับ อาทิตย์หรือ 10 วัน นะครับ ครับ และคลิปนี้ก็คงแค่นี้ก่อนแล้วคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ลงมาในบ่อผักบุ้งบ่อใหม่นะครับ ซึ่งผักบุ้งแปลงนี้นะครับ ก็นับจากวันปลูกมาถึงตอนนี้ ก็ได้เวลาสักประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ ประมาณ 3 อาทิตย์ และครั้งนี้ก็เป็นการใส่ปุ๋ยครั้งแรกนะครับ หลังจากที่ผมสูบน้ำใส่เข้ามาเมื่อประมาณ 5 วันก่อนนี้นะครับ ก็พอจะสังเกตเห็นได้ว่าผักบุ้งพอเริ่มที่จะแตกยอดและแตกรากออกมาขาว หลังจากที่ เราฉีดยาไป1ครั้งนะครับ และผมก็ใส่น้ำเข้ามานะครับ และหลังจากที่ใส่น้ำก็จะทิ้งระยะไว้สักประมาณ 5 วันนะครับ ประมาณ 5 วันสำหรับรุ่นนี้ วันนี้ผมก็มีโอกาสช่วงเช้านะครับ 3 คน ก็ช่วยกันใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่ารากนั้นเขาได้เริ่ม ออกมา เยอะแล้วนะครับ และการใส่ปุ๋ยนั้นก็ใส่โรยๆไปก่อนนะครับ 1 ครั้ง และน้ำที่ใส่มาก็ใส่พอทุ่มๆดินให้ดินชื้นๆแฉะๆแบบนี้ ผมรับรองได้เลยครับ หลังจากที่เราใส่น้ำมาได้สักประมาณ 5 วันนะครับ ผักบุ้งจะแตกรากขาวเลยนะครับ ผมจะยังไม่ใส่น้ำทันทีนะครับ พอใส่น้ำเข้ามา ผมจะรอให้เขาแตกรากให้เต็มที่ก่อน แล้วจึงใส่ปุ๋ยนะครับ ครับและหลังจากที่ใส่ปุ๋ยได้สักประมาณ 4-5 วันนะครับ ผมจะใส่น้ำเข้ามาให้เกือบถึงระดับหัวเข่า จะค่อยๆทยอยเพิ่มระดับน้ำมา ก็คาดว่าหลังจากนี้สักประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ไม่เกิน 1 อาทิตย์ ก็ จะตัดมีดแรกได้นะครับ ครับและหลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วสัก 4-5 วัน ผมก็จะกลับมาทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วได้สัก 4-5 วัน ผมจะใส่น้ำ และผมจะกลับมาทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมเองก็ขอแนะนำทุกคนนะครับ เพราะว่ามี ผู้ติดตามของผมถามมาว่าทำไมใส่น้ำแล้วไม่ใส่ปุ๋ยเลย ใส่ไม่ได้หรืออย่างไร ครับจริงๆก็ใส่ได้นะครับ ใส่น้ำปุ๊บก็ใส่ปุ๋ยได้เลย แต่ผมคิดว่า ผักบุ้งที่อยู่แบบกันดารนะครับ จากดินแห้งๆพอใส่น้ำปุ๊บผมเชื่อว่าระบบรากของผักบุ้งยังมีน้อย เพราะฉะนั้นผมจะปล่อยไว้สัก 5 วันหรือ 1 อาทิตย์นะครับ ผักบุ้งเขาจะออกรากมาได้เต็มที่ และทันทีที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยเข้าไป ผักบุ้งที่แตกรากขาวเขาก็จะสามารถกินปุ๋ยได้อย่างเต็มที่เลยครับ ครับ ก็ผมเองก็จะใช้ แบบนี้ทำแบบนี้อยู่เป็นประจำนะครับ ไม่ใส่น้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยทันทีนะครับ ผมจะรอให้ผักบุ้งเขาแตกรากให้ดีก่อนนะครับ ครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมก็จะหยุดตัดผัก1วันนะครับพรุ่งนี้ก็จะมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับสำหรับผัก อีกบ่อหนึ่งของผมนะครับ ก็ ตัดมีดนี้ก็เป็นมีดที่4นะครับ ตัดไปแล้ว2-3มีดนะครับ มีดนี้เป็นมีดที่4ก็ ค่อนข้างเยอะนะครับผักบุ้งออกยอดค่อนข้างเยอะสำหรับอีกบ่อหนึ่งนะครับ ครับและคลิปนี้ผมก็คงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับและคลิปนี้ผมก็ขอนำภาพการใส่ปุ๋ยผักบุ้งบ่อใหม่ มาฝากเพื่อนๆกัน ครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ทุกท่านด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วผมพูดไว้ว่าวันนี้ผมจะใส่ปุ๋ย ครับ แต่เมื่อวานนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับครูแมนอยู่ก็เลยว่า ตัดสินใจว่าใส่ซะตั้งแต่เมื่อวานเย็นจะดีกว่านะครับ เพราะว่า3คนบ่อ10ไร่ก็จะเบาแรงได้อีกหน่อย แต่ถ้ามาใส่วันนี้2คนก็คนละ5ไร่นี่ก็เดินทั้งบ่อนี่ ก็แย่เหมือนกันนะครับ ก็เลยตัดสินใจใส่ตั้งแต่เมื่อวาน ครับก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าก็แค่คืนเดียวนะครับ แค่คืนเดียว ไม่ได้มีผล อะไรมากมายนะครับ ครับและนี่ผมเองก็ใส่ปุ๋ยไปนะครับ ระบบรากของผักบุ้งก็ ดีแล้วด้วยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจใส่ไปก็ได้นะครับ ครับอาชีพปลูกผักบุ้งก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ จะมีเริ่มต้นและ จบด้วยการย่ำทิ้งเสมอนะครับ ก็สำหรับผักบุ้งผมในคลิปที่เห็นอยู่นี้ก็ สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีขี้แดด ขี้แดดนี้ก็เป็นเพราะว่าเกิดจากน้ำยังน้อยนะครับ น้ำยังน้อยแล้วก็แสงก็ส่องถึงพื้นดิน ก็จะทำให้ขี้แดดรวมกัน รวมตัวกันแล้วก็ลอยมา ท้ายๆลมนะครับ ครับและหลังจากที่ ผมก็ได้ตลบไปบ้างครับในช่วงเช้าเมื่อวานนะครับ แล้ววันนี้ก็ คิดว่าจะตลบไปอีกนะครับ เพราะว่าจะขี้แดดจะได้ไม่ติดนะครับ ก็สำหรับผักมีหนึ่งมีสองก็เราก็จะต้องเจอปัญหา เกี่ยวกับเรื่องขี้แดดนี้อยู่เสมอนะครับ ก็ผมก็เลยตัดสินใจว่าตลบบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นเทคนิคนะครับ ก็เป็นอยู่ที่ว่าฟาร์มว่างหรือไม่ว่าง ถ้าว่างก็ทำไป ถ้าไม่ว่างก็ไม่ทำก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเราไม่ตลบผักก็อาจจะมีดำๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ขี้แดดที่ลอยเห็นที่เพื่อนๆมองเห็นอยู่นี่แหละนะครับ ก็จะ มาลอยตามลมมาติดอยู่ตามผักบุ้งอะไรแบบนี้ เพราะว่าผักบุ้งน้ำน้อยด้วยก็ยังไม่เป็นแถวเป็นแนวอะไร ยอดก็ยังเกะกะอยู่นะครับ ขี้แดดยังไงก็จะต้องลอยมาติดอยู่กับยอดผักบุ้งอยู่แล้วนะครับ ครับและ ก็ หลังจากที่ใส่ปูนไปนะครับ ก็ผมก็คิดว่าวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสก็จะใส่ปูน ขอโทษเมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปนะครับ วันพฤหัสผมก็จะใส่ปูนนะครับ ก็จะใส่ปูน แล้วก็จะขึ้นน้ำเพิ่มอีกหน่อย แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์หน้านี้ก็ จะทำการ เริ่มตัดมีดแรกกันนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ สำหรับอาชีพปลูกผักบุ้งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแถวริมของบ่อนะครับ ก็ผักบุ้งแถวริมๆก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ขยะหรือหญ้าอะไรก็จะพอมีอยู่บ้างนะครับ ถ้าจะมีครับและคลิปนี้ก็มาถึงช่วงท้ายๆก็แค่นี้ก่อนคลิปหน้าก็จะ สวัสดีครับทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดินลงมาในบ่อมาดูผักบุ้งยอดสวยๆ ขาวๆอวบๆกันนะครับ ครับและคลิปนี้จริงๆแล้วผมถ่ายทำเก็บไว้ตั้งแต่ เมื่อช่วงเช้าประมาณ 7 โมงนะครับ แต่ว่าไม่มีโอกาส ได้นำมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เพราะว่า ผมเองก็อย่างที่เคยพูดนะครับ ช่วงนี้ มีการเตรียมบ่อลงกุ้งนะครับ ก็ยังดีที่ยังได้ ไปถ่ายคลิป ผักบุ้งยอดสวยๆมาให้ได้ชมกันนะครับ เพราะว่าผมนั้นมีงานหลายอย่างนะครับ และก็ฝ่าจะเสร็จงานก็เล่นเอาทิ้งเที่ยงนะครับ และก็ ยังต้องออกไปธุระข้างนอกกันอีกนะครับ และกลับมาก็ เพิ่งจะมีโอกาสได้นำคลิปนี้มาให้ได้ชมกันนะครับ ครับดูไปก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ก็ดูผักบุ้งยอดสวยๆกัน แต่ผมก็จะขอแวะมาพูดเรื่อง สูตรปุ๋ยของผมนะครับ จริงๆแล้วก็มีเพื่อนๆถามมาเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้ว่า ผมใส่ปุ๋ยสูตรอะไรนะครับ ครับ ถ้า หลุดจากช่วงหนาวมาแล้วนะครับ ผมก็ จะใช้ปุ๋ยสูตรอยู่ตัวเดียวนะครับ นั่นก็คือสูตร 30 20 0 นะครับ ฟังดีๆ 30 20 0 นะครับ ครับ ปุ๋ยสูตรนี้ใส่แล้วก็จะทำให้ผักบุ้งนั้น เลื้อยออกมาดีนะครับ แต่ถ้าใส่หนักๆไป ผักบุ้งก็อาจจะเป็นไอ้โต้งได้ แต่ที่เห็นในคลิปนี้ก็กำลังดีนะครับ ครับ ปุ๋ยสูตรนี้ที่หลายๆคนคัดค้านผมว่า จะทำให้ผักบุ้งของเราเป็นไอ้โต้งนั้น ถ้าใส่ไปที่ๆและเรื่อยๆนั้น อันนี้เรื่องจริงนะครับ แต่เราถ้าเป็นแบบที่เพื่อนๆหลายคนคัดค้านนั่นหมายถึงว่า ถ้าผักบุ้งงามแล้วก็ยังใส่เยอะอยู่นั่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ จริงๆครับผักบุ้งจะต้องเป็นไอ้โต้งแต่สำหรับผมแล้ว ถ้าผักบุ้งของผมงามได้ที่แล้วนะครับ ผมจะไม่เว้นนะครับ ผมจะไม่เว้นฟังกันดีๆ ผมจะไม่เว้น แต่ผมจะใส่ให้น้อยลงนะครับ ก็คือใส่ประคองประคอง ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่ผักบุ้งยังไม่งาม ผักบุ้งบ่อนี้ เนื้อที่6ไร่ผมก็ใส่ไปประมาณ2กระสอบนะครับ แต่พอหลังจากที่ผักเขางามดีแล้ว ผมก็จะลดเหลือ ลงกระสอบนิดๆเดียวเองนะครับ แต่ไม่หยุดนะครับ แต่ไม่ได้หยุดตัดแล้วตัดเสร็จแล้ววันสองวันผมก็จะใส่เหมือนเดิมนะครับ ถึงงามผมก็จะไม่เปลี่ยนปุ๋ยและก็ไม่หยุดปุ๋ยนะครับ แต่ผมจะใส่ให้น้อยลงครับ ครับการใส่ให้น้อยลงนี้ก็หมายถึงว่าสมมุตินะครับ จุดนี้ผักบุ้งงามดีแล้ว ผมก็จะหยิบนิดเดียวนะครับ หยิบนิดเดียวแล้วก็หว่านไปตามปกติที่ผมเคยหว่านนะครับ ระยะต่อหนึ่งกำมือนั้นก็จะประมาณเกือบๆ2วานะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าผักบุ้งตรงนี้สมมุตินะครับ ตรงนี้ผักบุ้งยังไม่งาม ผมก็จะหยิบให้เยอะหน่อย แล้วก็จะใส่ไปความไกลหรือความยาวปกติหรือประมาณ2วานั่นเองนะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าผักบุ้งงามก็ใส่น้อยหน่อย แต่ถ้าผักบุ้งไม่งามผมก็จะใส่เยอะหน่อยครับ สำหรับเรื่องปุ๋ยก็คงมีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ขอขอบคุณมากๆนะคะ